5 สถานที่ไหว้พระพิฆเนศเสริมความปังวันคเนศจตุรถีปี 2567 1. วัดพระศรีมหาอุมาเทวี วัดแขกกรุงเทพด้วยสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงาม และบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์วัดแขกเป็นจุดมุ่งหมายที่ไม่ควรพลาดสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความเชื่อ และวัฒนธรรมของชาวฮินดูในประเทศไทย 2. เทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวาง แม้เทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางนะครับจะไม่ได้มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่กลับเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนกรุงเทพในช่วงเวลาไม่นาน โดยองค์พระพิฆเนศปรางประธานพรสีทองที่งดงาม และตั้งอยู่ในทำเลที่สามารถเดินทางได้สะดวก 3. วัดเทพมนเทียนกรุงเทพ วัดเทพมนเทียนเป็นวัดพราหมณ์เก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมีจุดเด่นอยู่ที่สถาปัตยกรรมอันงดงามแบบผสมผสาน ระหว่างศิลปะไทยและอินเดียใต้ ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศปางมหาเทพ ซึ่งเป็นปางที่ได้รับความนิยมในการสักการะบูชา